ເອີ ຂ້າວສະໄໝອັນດັ້ງເດີມຂອງເພື່ອນຕາມເພິ່ນເລົ່າມາເນາະ ລະແມ່ນເມືອງອັນນີ້ນີ້ ເປັນອັນບ້ານທີ່ວ່າ ແຕ່ລະເຂດແຕ່ລະແຂວງໄປຂາຍຄວາຍແລ້ວເອົາມາໂຮມນີ້ໝົດ ເຂົາເປັນເอิ่ນເປັນເอิ่ນວ່າເປັນບ້ານອິດກະปื้
เป็นหยัง
อิดอิดกะปื้คำว่าอิดกะปื้หันแม่นขี่ควายบ้านขี่ควาย
ภาษาลาวเฮานี่บ่พ่อ
ภาษาลาวว่าขี่ควายอัตตปื้ เอออิดกะปื้ มัดภาษาเผ่าหันว่าอิด ภาษาลาวนี่ว่าขี่
เผ่าหยังเอาฮ้องว่าอิ
เผ่าเผ่าละเทิง คำว่าเผ่ามันมันมันลายเผ่าเผ่าลายแว่เผ่าช่างนะ
ลาวเทิง อ๋อลาวเทิง
มันเออมันมีเผ่าลายแว่เผ่าลาวเทิงบ่ค่อยเอิ้น เออ จังเอิ้นว่าอิดกะปื้อิดกะปื้นี่ มัดมาแป้ความลาวเออความลาวเทิงความเผ่า มันว่าขี้เนาะ กะปื้นี่แม่นควาย เฮาเฮาแปลความลาวเฮา เจ้า
ไปช้าง แม่กำลังเดินไป
ฉะนั้นแล้วเพิ่นจังใส่ชื่อน้ำว่า อ่าบ้านอิดกะปื้ บ้านขี้ควาย
เจ้า
อยู่ต่อมาบัดนี้แต่ละแขวงแต่ละแขวงมาก็มาโฮมกันได้ตั้งบ้านตั้งเมืองขึ้น ดั้งเดิมนี่มันอยู่บนนี้เป็นหลัก หลังจากนั้นก็มีบ้านใต้บ้านเหนือแล้วก็มีภาคนั้นภาคนั้นจังกลายเป็นแขวง อัตตปื้เพิ่นใส่นามว่าอัตตปื้เดียวนี่
เจ้า
เออ เป็น แนวโฮม
แนวโฮม
ของบ้าน
ของบ้าน
และเทิงเป็นคณะสารวัตร
อ๋อคณะสารวัตร
รับผิดชอบอยู่ในวัดว่าศาสนา
อืมค่ะ พ่อชื่อหยัง
บุญเกื้อ
นามสกุล
บัวละวง
อ๋อ หม้องนี้นี่คือบ้านใดค่ะชื่อบ้านหยัง
บ้านวัดธาตุ บ้านวัดธาตุพระเจ้าไส้เศรษฐาธิราช เพราะว่าบ้านนี้มันเป็นบ้าน เก่าแก่ดังเดิมแม่นบ้านนี้บ้านก่อนหมู่อยู่ในแขวงอัตตปื้นี่แม่นบ้านนี้เป็นบ้านเก่าแก่หมด
สมัยปีใดเนาะตอนนั้น
โอ้มันบ่จักสมัยมันหลายอันนี้
ตั้งบ้านแปลงเมือง
แต่เพิ่งก่อนคอมก่อนสั่งพุ่นแหละ เพิ่นมาตั้ง
อืม
แต่สมัยคอม
แล้ววัดแล้ววัดนี่ชื่อวัดหยังคะ
ชื่อวัดธาตุพระเจ้าไส้เศรษฐา วัดธาตุ
ประวัติความเป็นมาเป็นไปเอ่อเป็นจั่งใด
ประวัติการเป็นมาของพระเจ้าไส้เศรษฐา และ ข้าพเจ้าจะอธิบายให้พี่ให้น้องฟัง เฉพาะ ที่มาของเพิ่นที่มาเสียชีวิตอยู่นี้ เนาะมันมีที่มาของเพิ่น เออฉะนั้นย่านสิบ่อันนี้ปานใดพวกเขาจะจะเฮ็ดเป็นอันนี้เป็นเอกสารไว้พวกเขาได้เอาออกมา เขาว่าตามในเอกสาร ได้ติ
เจ้าได้เจ้า
เออ
เว้าบ่เบิ่งได้บ่พอเว้าไปเลยแหมเล่าบ่เล่าไปเลยบ่ต้องละเอียดแล้วก็ได้
ฮะ เว้าไปเลยแต่ย่านมันสิบ่หมด
เอาบ่เบิดก็บ่เป็นหยัง
บ่หมดนี่อยากอยากรู้อยากให้ทั้งนี้ถาม
ได้ได้เอา
ถามเอาแต่ว่า ก่อนอื่นหมด พระเจ้าไสเศรษฐาเพิ่นมาเสียชีวิตอยู่นี้ และที่มาของเพิ่นนี่ แม่นผู้ใกล้ชิด ของพระเจ้าไสเศรษฐานั้นชื่อว่าท้าวพญานคร เออคิดกบฏ และอยากโค่นล้มอยากเป็นใหญ่เป็นโตสมหูร่วมคิดกัน แล้วไปทูลพระเจ้าไสเศรษฐาธิราช ว่าเมืองอันนี้นี่บ่ขึ้นกับพระองค์ นะเฮ็ดให้พระองค์หลงเชื่อว่าแม่นความจริง เออ ฉะนั้น ท้าวพญานครผู้ไปทูลเพิ่นหัน ละ ได้เว้ากับพระเจ้าไสเศรษฐาธิราชว่าเมืองอันนี้บ่ขึ้นกับพระองค์ เมืองอันนี้มีการขัดขวาง บ่ขึ้นกับ ละให้พระองค์หันเอากำลังทหารลงมาตีเมืองนี้ เออมาตีเมืองอันนี้เมืองอันนี้นี่แม่นดังเดิมแม่นเมืององค์การ เมืององค์การที่มาของแปด จากนั้นแม่นท้าว พญานครขันอัศาสีนำทัพของพระเจ้าไสเศรษฐาเอง ตี ว่าซะนะ เออโดยแม่นท้าวพญานครเป็นมีแผนการได้จัดกำลังเพิ่นไว้แล้วก่อน เออ จากนั้น แม่นท้าวพญานคร กับพระเจ้าไสเศรษฐาได้นำกำลังทัพมาแต่เวียงจันทน์เพิ่นและว่าซะนะได้ลงมาเมืองนี้ เมื่อมาหอดเมืองนี้เมืองนี้เพิ่นเอิ้นว่าเมืององค์การ เมื่อมาหอดแดนเมืององค์การ ทหารจำนวนหนึ่งได้ย่ามเจ้าไสเศรษฐาไว้ด้านนอก ส่วนทหารจำนวนหนึ่งของพระเจ้าไสเศรษฐาหัน โดยแม่นท้าวพญานครได้นำ นำมา นำมาพาเขาพากลางวงสกัดของเพิ่นจัดว่างไว้แล้ว เออท้าวพญานครจัดว่างเมื่อหอดกำลังหอดวางก้างแล้ว ทหารท้าวพญานครเปิดสากโจมตี เฮ็ดให้ทหารเจ้าไสเศรษฐานี่ตื่นแตกตกใจแตกกระจัดกระจาย และล่มเป็นอันมากว่าสันจะ ฉะนั้น ทหารจำนวนหนึ่งของพระเจ้าไสเศรษฐาได้กลับคืนเมื่อเวียงจันทน์ ส่วนท้าวพญานครเอง ได้นำเอาเจ้าไสเศรษฐาที่อยู่ด้านนอกนั้น ได้ความน้ำเสกมานอันนี้เสกมาน ทั้งนั้นเพิ่นเอิ้นว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งใน ได้นำพระเจ้าไชยเศรษฐาความนานเสกมานมา มาหอดแดนเมืององค์การนี้ แล้วไปหอดปากหัวชายขาวเนื้อบ้านนี้ไต่มือ ครัวมันจะแล่นรถมาเนี่ยมงมงรักหนึ่ง เมื่อมาหอด แดนเมืององค์การปากหัวชายขาวนั้น ท้าวพญานครได้ยมสร้าง ของสมัยนั้นเป็นมีสร้างเลย ยมสร้างของพระเจ้าพญานครส้นสร้างเจ้าไชยเศรษฐากิ่งลงหวย เหตุให้ สร้างของเจ้าไชยเศรษฐากิ่งลงหวยฉะนั้นแม่นท้าวพญานครจึงได้ เข้าพันเจ้าไชยเศรษฐา ได้เสียชีวิตกับข้อสร้าง เพราะเล็กหลายก่อนทานจำเป็นได้เสียชีวิตย้อน เออ บัดนี้อยู่ต่อมาหลังจากพระเจ้าไชยเศรษฐาตายแล้ว ส่วนท้าวพญานคร ได้ปิดลับ ประกาศ ว่าถ้าออกจากปากผู้ใดว่าเพื่อนขาเจ้าไชยเศรษฐา จะตัดคอทิ้งหมด จากนั้นแม่นท้าวพญานครได้เป่าข่าวอากุศลไปว่าเจ้าไชยเศรษฐาหายสาบสูญ คำว่าหายสาบสูญเป็นคำว่าของผู้นี้แล้ว เจ้าพญานครเนาะ บัดนี้อยู่ต่อมา ลูกชายของพระเจ้าไชยเศรษฐาลูกกับเมียผู้อยู่เมืองอันนี้นี่เป็นมีเมียอีกผู้หนึงอยู่เมือง ชื่อว่าท้าวพระไชย จึงได้มาค้นพบ ว่า ท้าวพญานครขาพอของตน นำนายห้อยขายควายผู้ที่เห็นเหตุการณ์เฒ่าแก่ รู้จักว่าท้าวพญานครขาพระเจ้าไชยเศรษฐาถ้าลูกชายแล้วมีความเครียดแค้น จากนั้นท้าวลูกชายผู้ข่าวแล้วจึงได้ระดมเอาชาวบ้านไปขุดค้นเอาดูกพอ อยู่ข้างกกไม้สองต้น แล้วมาเฮ็ดถาดหน่อยไว้ ลูกชายหันจึงได้ไปเอาดูกพอมาใส่ถาดน้อย ถาดน้อยหันเด้ จากนั้นลูกชายมีความเครียดแค้นแค้นพอ จึงได้ระดมกำลังได้สามพันคนอยู่เมือง สามพันคน แล้วประกาศ ขึ้นไปว่าเจ้าไชยเศรษฐายังมีชีวิตสิต่อสู้ขึ้นกับท้าวผู้ขาพอหัน เออเหตุให้ข่าวตัวนี้ซาลือไปถึงหูท้าวผู้ขาพอท้าวพญานครนั้น ท้าวนั้นก็ย่านกลัวที่สุด วันนี้โตมานี่แม่นท้าวลูกชายได้นำกำลังทหารได้สามพันที่เพิ่นระดมได้ ไปตีเมืองมันแม่นเมืองแขวงสารวัตร ตีเมืองมัน ตีเมืองมันแล้วไปตีเมืองคำทองเมืองเมืองคงเซโดน เดี๋ยวนี้เออเขาเอิ้นเมืองคำทองเข้าสมัยนั้น ตีเมืองคำทองได้แล้วตีเมืองเหนือตีเมืองใต้ตีกับท้าวพญานครภูขาพอจับท้าวพญานครได้ขาทิ้ง สมความเกลียดแค้น ลูกชาย ได้ขาเท้าผู้พญานครอันภูขาพอหันยิก เออ สมความเกลียดแค้นของเพื่อนจากนั้นท้าว พระไส้นี่ได้ บุกเข้าเมืองเวียงคุกปลดปล่อยเอาเวียงจันทน์ได้จนสำเร็จ ท้าวพระไส้ได้บัญชา อ่าบัญชา จากนั้นแม่นท้าวพระไสหัน ได้แต่งตั้ง ท้าวอันตุ้มคนเผ่ายะเหิน ว่าราชการแทนชั่วคราวเวลาเป็น ปกครองนะ ชั่วคราวส่วนท้าวพระไสกับแม่ ชื่อว่านางสามสี อันเมียของพระเจ้าไชยเชษฐาอยู่เมืองอันนี้ ได้ลงมาเมืองเมืององค์การเมืองอัน ได้ลงมานี่ เพื่อสร้างถาดใหญ่ตัวนั้น สร้างถาดใหญ่ๆหัน สีง่ายดูพอเขาในถาดตัวนั้น เออ บัดนี้หลังจาก ท้าวพระไสกับแม่หันได้มาหอดเมืององค์การแล้วได้สร้างถาดใหญ่ๆสำเร็จเสร็จสิ้นหอดมือห่างหากะเกียม สีง่ายดูพอเขาใน ถือกลุ่มของท้าวพญานครยังมีกลุ่มยังมีหุ่นมันอีก ได้เอาลูกชาย ชื่อว่าท้าวพระไสหันไปขาดตะกรรมอยู่เบื้องนี้อีกหมงสามลักขาดตะกรรมอยู่ห่างนาหลอด จะเป็นเท่าลูกหันได้เสียชีวิต ในนั้นมันยังมีพระ อันญาคู่หูย่านตังบ้านี่อยู่วัดหลวงนี่ หลายญาคู่คำท่องญาคู่ ยอดแก้ว นายห้อยขายควาย พร้อมด้วยอุปสกอุปสิกาจึงได้เอาดูกลูกชายผู้นั้น ชื่อท้าวพระไสใส่ถาดใหญ่ ส่วนพ่อหันยังอยู่ถาดน้อยคือเก่า ย้ายบ่ได้ มีแต่ลูกชายจึงย้ายได้บัดนี้ลูกชายเสียแล้วก็เลยย้ายบ่ได้จำเป็น ได้เอาดูกลูกใส่ถาดใหญ่ ชาวบ้าน อัตตปื้อผู้ข่อยนี่ว่า เป็นถาดของท้าวพระไสท้าวพระไสคู่มือนี้ถาดตัวนั้น ส่วนถาดพ่อหันยังอยู่คือเก่า แล้วบ่มีไผแตะต้องได้ อันนี้เว้าตามที่มาเพิ่นได้เขียนไว้อยู่ในนี้ คันสิเว้าว่าประวัติเพิ่นหันมันก็มีหลายเนาะมาแต่ดังแต่เดิมหั่นนะ เอ่อ ก็มีแต่เท่านั้นอันสุดเพียงนี้
จ้ะ
ล่ะคันอยากเว้าเพิ่มเติมว่า ที่มาของเพิ่นหันเฮาก็บ่หลายพี่น้องแห่งศึกษาหลายกว่า เพิ่นมีเมียฮอดสามคนอยู่เมืองไทยก็มีผู้หนึ่ง อ่าชื่อนางอ่ากะเทพกษัตรี เออตกอยู่เข้าสมัยพม่ามาตีนี่ก็อยู่พม่าก็มีชื่อนางเทพธิรานั่นก็มีลูกชาย อันนี้ก็มีชื่อนางสามสีก็เป็นเมียของเจ้าไชยเชษฐา เพราะเฮาเฮาขำตอนตัวนั้นมาอันนี้เฮาเอาไว้ให้ให้ให้รู้
เพิ่นสิ้นตอนอายุเท่าใดคะ เพิ่นเสียชีวิตค่ะ
เพิ่นเพิ่นสิ้นเพิ่นเสียชีวิต แห้มสามคำเดือนอ้าย คำว่าเดือนอ้ายลาวเขาเอิ้นว่าเดือนหนึ่ง เดือนโบราณเพิ่นเอิ้นว่าเดือนอ้ายเดือนเจี้ยง
ถ้าเทียบกับสมัยนี้นี่คือเดือนหยังคะ
เดือนหนึ่ง
เดือนมกรา
เออ
มกรา
เออเออธันวามกราเนาะ
เจ้า
เออเดือนมกรา มือเพิ่นเสียชีวิตแม่นแห้มสามคำเดือนหนึ่งเดือนอ้าย และรวมอายุเพิ่นได้สามสิบแปดปี
ปีใดพ่อ
ปีพันห้าร้อย อ่า เพิ่นเสียชีวิตปีพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ก็สามสี่ร้อยปลายปีแล้ว
แล้วหลังจากนั้นนี่ไผเป็นกษัตริย์ขึ้นต่อคะ
ต่อมานั้นเพิ่นก็บ่ได้กล่าว และเมียเพิ่นอีกก็บ่ได้กล่าวถึง กล่าวแต่เพื่อนว่าอย่างนี้
สรุปแล้ววัดเฮานี่มีธาตุจักธาตุพ่อ ธาตุใหญ่ๆองค์สำคัญสำคัญอย่าง
แต่ว่าอันอันสำคัญก่อนหมู่หมดน่ะมีแต่สองอัน หนึ่งละธาตุพระเจ้าไชยเศรษฐาสองละเป็นธาตุลูกชาย
อืม
อันนี้นี่เป็นเป็นธาตุของเอิ้นว่าเป็นธาตุคันเว้าแล้วสมัยโบราณเพิ่นเอิ้นว่าตะก้งอยู่บ้านนี้ เป็นเฒ่าแก่ ผู้อาวุโสของบ้านของเมืองแล้วมีธาตุตัวนี้ อ่า อันนี้นี่เป็น
ทางหลังตัวน้อย
ฮะ
ทางหลังตัวน้อยเนาะ มันบอก
ตัวน้อยก็แม่นตัวนี้ก็แม่น
อ่า
ตัวน้อยนี่มันก็เป็นอันของ อันนั้นนะรุ่นปู่ของลุงพ้นสวัยไสยเสนา พวกอันอ่าพวกอีลุงจุ่มประธานประเทศทั้งคนคนลาวนี่นะเดี๋ยวนี้นี่แม่นจุ่มอยู่นี่หมด
อืม
นี่เพื่อนอันประธานประเทศจุ่มมลีไสยสอนก็อยู่นี่ บ้านนี่ถือว่าเป็นบ้าน ผู้ใหญ่ๆใหญ่ๆแหละว่าซั่นซะ
อืม
เออ
มีไผแหน่คะที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ ในในบ้านนี้ที่ในในลาวนี่
ในบ้านนี่บ่ ระดับอันนั้นอัน
ประธาน
ขันประธานประเทศก็แม่น จุมลีไสยสอน
คนปัจจุบันบ่คะ
เออปัจจุบันปัจจุบันประธานประเทศ
คนเดิม อืม
แล้วก็ผู้ออกบำนาญก่อนมาแล้วก็ลุงพลสวัยไสยเสนา
กับประธานประเทศคือกัน
ห้อง
เจ้า
เราออกบำนาญ
อืมเจ้า
แล้วมาอีกก็ ทานดวงใจพิจิตรผู้ย่นตกอยู่ทางทางเหนือ เราเสียชีวิตกับคนคนนี้คือกัน เออท่านคนดวงใจพิจิตร เอ่อล้วนแล้วแต่คนอัตตปือ คนภาคใต้ อันที่มามันก็เป็นสั้นลูก แต่ว่าเขาจะถามตืมอีกก็ถาม เออก็ได้ที่มาเนี่ยเขาก็เว่าแต่เพียงนี้แล้วเขาก็บ่อยาก สิไปกล่าวถึงประวัติที่มาที่นั่นเขาบ่บ่นี่
เจ้า
เพราะว่ามันมีอยู่ในพงศาวดารนี่การศึกษาก็ได้ อันนี้นี่เขาสนใจพวกมานี่แม่นว่า พระเจ้าไส้เศรษฐานี่หายสาบสูญอยู่บนใดแท้ ว่าลงมาไต หากบ่ฮู้ว่าเพิ่นเสียอยู่บนใดมีแต่ว่าหาย
โดย
เออคำว่าหายนั่นคือคือพ่อเว้านี่แหละแม่น ท้าวพญานครผู้หวังสิก่อกบฏเพื่อนอยากเป็นใหญ่จากหยาดบันหลอกบันลัง สมหูร่วมคิดกันตัวยั่วเพิ่นมา เออ แม่นคำว่าตัวนี้ ພວກເຮົາກໍໄດ້ກຳເອົາຕົວນີ້ມາເວົ້າ ຄາວນັ້ນອັນອັນຮຽນມາແຕ່ເພິ່ນນັ້ນກໍໄດ້ຮຽນແລ້ວ ມັນກໍຫຼາຍຢູ່ດອກ ເວົ້າເລື່ອງການສ້າງສາການພັດທະນາຂອງປະຫວັດຂອງພະເຈົ້ານະ
ເຈົ້າ
ມັນຫຼາຍມັນກວ້າງ
ຢູ່ຢູ່ໃນປະຫວັດສາດຂອງ